อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เจมส์ แมดิสันเข้ารับการสแกนร่วมกับเบรนแดน โรเจอร์กุนซือโดยมีการเปิดเผยว่ากองกลางเลสเตอร์กำลังจัดการกับปัญหาที่จำกัดการมีส่วนร่วมของเขาในการฝึกซ้อม มิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดใน Premier League ซีซั่นนี้เขาทำไป 9 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในขณะที่ทัพเลสเตอร์กำลังต่อสู้เพื่อหลีกเลี่ยงการตกชั้น แม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าทำไมเขาต้องเข้ารับการสแกนแต่ปัญหาที่หัวเข่าก็ทำให้โอกาสของแมดิสันในฟุตบอลโลกต้องจบลงจากนั้นเขาก็ต้องพลาดอีก 4 เกมลีกนับตั้งแต่จบทัวร์นาเมนต์ซึ่งทั้งหมดลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ของเลสเตอร์ ก่อนเกมที่จะพบกับแมนยูและอาร์เซนอลโปรแกรมการซ้อมของดาวเตะวัย 26 จะถูกจัดการอย่างระมัดระวัง แม้ว่าเขาจะเข้ารับการสแกนก่อนเกมที่จะพาเลสเตอร์ถล่มสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วแต่โรเจอร์ก็ยอมรับว่าแมดิสันไม่ได้ซ้อมในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนและกลับมาอยู่ในทีมได้อีกครั้งในวันพฤหัสบดีเท่านั้น นับตั้งแต่ที่แมดิสันกลับมาเป็นตัวจริงเลสเตอร์ก็มีสถิติชนะ 2 เกมติดต่อกันเหนือแอสตันวิลล่าและสเปอร์โดยมี 6 คะแนนที่ต่างจากโซนตกชั้น ทูตอังกฤษนักข่าวต่างชาติโพสต์ทวิตเตอร์อาลัยน้องดอมนักบอลทีมหมูป่า หลังจากมีการเผยแพร่ข่าวการเสียชีวิตกระทันหันของดวงเพชรพรหมเทพหรือน้องดอมอดีตกัปตันทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าและเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยติดค้างอยู่ถ้ำหลวง อุทยานเขานางนอนจังหวัดเชียงรายเป็นเวลานานถึง 2 สัปดาห์เมื่อ 5 ปีก่อนนั้นก็ปรากฏโพสต์แสดงความเสียใจเสียดายและความอาลัยจากชาวทวิตเตอร์ทั่วโลกรวมถึงบุคคลสำคัญและทีมนักข่าวซึ่งเคยเกี่ยวข้องกับการรายงานข่าวปฏิบัติการช่วยชีวิตเด็กๆทีมหมูป่าอะคาเดมี่ตลอดจนนักเขียนที่สร้างสรรค์ผลงานจากเหตุการณ์กู้ภัยอันแสนโด่งดังในอดีตพณท่านมาร์ค กูดดิ้งเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยโพสต์แสดงความเสียใจเป็นภาษาไทยบนทวิตเตอร์ว่า ผมเสียใจที่ได้ยินข่าวว่าดอมดวงเพชรพรหมเทพกัปตันทีมหมูป่าจากเหตุการณ์ถ้ำหลวงเมื่อปี 2561 เสียชีวิตในสหราชอาณาจักรขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเพื่อนๆของดอม ด้านเจมส์ลองแมนนักข่าวจากสำนักข่าว ABC News ผู้กลายเป็นขวัญใจชาวไทยเมื่อครั้งรายงานข่าวการช่วยชีวิตของเด็กๆทีมหมูป่าก็โพสต์แสดงความเสียใจว่า นี่มันน่าเศร้ามากน้องดอมคนที่เคยรอดชีวิตจากน้ำท่วมถ้ำหลวงเพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่อังกฤษ น้องเป็นกัปตันทีมฟุตบอลหมูป่าและได้รับทุนนักกีฬาฟุตบอลมาศึกษาต่อที่โรงเรียนในเลสเตอร์ ด้านคารินเจโนนีผู้ประกาศหลักของรายการข่าวโทรทัศน์ BBC World News ก็โพสต์ทวิตเตอร์แสดงความเศร้าเสียใจเช่นกันโดยเธอเขียนไว้ว่า เศร้าเกินทนหลังจากที่เขารอดชีวิตจากถ้ำหลวงมาแล้ว นอกจากนี้ยังมีชาวทวิตเตอร์อีกจำนวนมากที่โพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้องดอมภายใต้คำค้นหา #ThaiCaveRescue และ #WhyBall แกรมพอตเตอร์กุซือเชลซีเริ่มเก้าอี้ร้อนขึ้นเรื่อยๆหลังผลงานยังบู จนร้านพูต้องปรับราคาโดนเด้งขึ้นมาเป็นรองแค่แกรี่โอนิลผู้จัดการทีมบอร์นมัธคนเดียวเท่านั้น บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับราคาให้แกรมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมเชลซีขึ้นมาเป็นเต็ง2กุซือ Premier League ที่จะตกงานรายต่อไปหลังนำทัพสิงห์บลูทำผลงานได้ย่ำแย่ต่อเนื่อง พอตเตอร์เพิ่งนำเชลซีออกไปพ่ายให้กับดอร์ทมุนด์ 0-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนใน Premier League อันดับรูดลงไปรั้งอันดับ 10 ของตารางแล้ว ร้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาพอตเตอร์จะโดนไล่ออกคนต่อไปลงมาเหลือแค่ 9-2 เป็นรองแค่แกรี่โอนิลผู้จัดการทีมบอร์นมัธที่เป็นเต็งหนึ่งในราคา 6-4 เท่านั้น อัตราต่อรองกุซือ Premier League ที่จะอำลาตำแหน่งคนต่อไป อันดับ 1 แกรี่โอนิลจากบอร์นมัธ 6-4 อันดับ 2 แกรมพอตเตอร์จากเชลซี 9-2 อันดับ 3 เดวิดมอยจากเวสต์แฮม 6-1 อันดับ 4 อันโตนิโอคอนเต้จากสเปอร์ 9-1 อันดับ 5 เจอร์เกนคล็อปจาก liverpool และเบรนแดน โรเจอร์จากเลสเตอร์ 18-1 อันดับ 7 เป๊ป กัวร์ดิโอลาจากแมนซิตี้ 20-1 อันดับ 8 แพทริกเวล่าจากคริสตัลพาเลซ 25-1